เอามาถ่ายเหรอคะไม่เห็นรู้เรื่องเลย หยุดดิ
รีบไป
มีคนแถวนี้บอกว่าโสดค่ะ ถ้าโสดกันหมดอะค่ะ นี่ด้วย
ฝากไว้นะคะ
ไม่ฝากละครแล้วทุกวันนี้
ฝากตัวเองค่ะ
ขายค่ะ ขายโปร
ใช่ อย่าลืมนะคะ
อะไร
ฝากไว้นะคะ
ขาย เพราะว่าคนดูรีเขาเยอะ
ใช่ฝากไว้นะคะ
คนดูเขาเยอะนะ
เฮ้ย ไม่เบานะยายแต้ว
อ้าวเขาทำเรียวค่ะ ได้รายได้นะคะ
จริงเหรอ ทำแล้วมันได้เงินด้วยเหรอ
ได้เงิน อยากจะบอกว่าได้มา5,000กว่าบาทแล้วนะคะวันละเหรอเดือนที่ผ่านมา
ทำไงอ่ะ ลงไงอ่ะ
ปิดก่อน
หนึ่งในนี้มีคนได้ดอกไม้จากเจ้าสาวครับ
เจด้าศรัณย่าค่ะ
ชิงชิงคริษฐาค่ะ
มะเหมี่ยวพรชดาค่ะ
แนนนันทิตาค่ะ
แล้วชุดนี้อาถรรพ์คืออะไรนะ ชุดนี้อาถรรพ์คืออะไรมะเหมี่ยว
ได้ดอกไม้ทุกปี
แล้วเป็นยังไง
อีกเดือนหนึ่งเลิก
ก็ยินดีด้วยนะคะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงาน ก็ขอให้มีความสุขนะคะ
สาวจ้าเดี๋ยวพวกนะ
ใส่ชุดนี้ได้ดอกไม้อีกแล้ว
ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนา ถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบ้านฝันดีกับ
เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าให้ได้ช่อดอกไม้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจ้าบ่าวค่อยหาทีหลัง
เอาช่อมาก่อน ผู้ค่อยมา
เอาช่อมาก่อน
ขอโทษครับน้องสาว
เดี๋ยวผู้มา
เพื่อนเขาได้ดอกไม้ปะหนูบอกแล้วชุดเนี้ยใส่ปุ๊บได้ดอกไม้
เออ
ต้องได้นะจริงๆเจด้าเธอหมองานหน้าใส่ชุดนี้นะงานหน้าขอยืมชุดได้
งานหน้าต้องได้ชุดโซเนียลแล้วเราอะ
เอาคอนเทนต์ค่ะ